หลวงปู่คะเรื่องดวงชะตาของคนมันขึ้นอยู่กับเราเลือกจะเป็นใช่หรือไม่คะ ดีดีดีเข้าใจถูกแล้ว ดวงชะตาคนมันเข้าใจมันขึ้นอยู่กับเราเลือกจะเป็น ไม่ใช่ดวงชะตาใครมากำหนด พระเจ้ามากำหนดคนนั้นคนนี้มากำหนดไม่ใช่ เราเลือกจะเป็น เช่นเราจะเลือกมาเป็นคนแบบชาวอโศก เราเลือกจะเป็นนะ เราเห็นดีว่ามันเป็นอย่างนี้ดีเราเลือกแล้วเรายังเป็นไม่ได้เหมือนชาวอโศกเป็นอย่างเต็มตัว แล้วก็เรียนรู้เรื่อยๆปฏิบัติมาทำยังไงมันจะเป็นอ๋อมันต้องรู้โลกเขาเราไปติดไปยึดโลกที่เขาพาเป็นพาโง่ อย่างที่พูดผ่านมา อ๋อ นี่ชาวอโศกเขาเลิกมาเหรอ เราก็มาเลิกเลิกตาม เลิกมาโอ้ เลิกได้จริงๆไงแต่ก่อนนี่เราไม่ได้นะโอ้โหรู้สึกว่าจะขาดไม่ได้เลยจะเป็นจะตาย อ๋อปฏิบัติแล้วมันเลิกได้ โอ้โหเลิกได้แล้วมันเบาว่างง่ายสบาย ไม่หนักไม่หนาไม่เปลืองไม่เสีย ต้องเสียเวลาเสียทุนรอนเสียแรงงานโอ้ เอาเวลาคืนมาได้จากที่จะไปสูญเสียอย่างนั้นเปล่าๆเอาทุนรอนที่ไปลงกันอย่างนั้นเอาคืนมาได้เอาแรงงานคืนมาได้ นี่มันคือเศรษฐศาสตร์บทยิ่งใหญ่เลยนะ กอบกู้คนขึ้นมาได้ เพราะเราจึงเป็นเศรษฐีเงินถังแต่สตังไม่มี นี่เป็นเศรษฐีตัวจริงเศรษฐเศรษฐูโสแปลว่าประเสริฐ เศรษฐีนี่แปลว่าความประเสริฐ แต่เขาไปแปลว่าความร่ำรวยผิด ความร่ำรวยนี่กระดุมพี ภาษาบาลีเขาแปลว่ากระดุมพีคือคนรวย พวกกระดุมพี เศรษฐีคือคนประเสริฐเป็นคนจน เศรษฐีนี่คนจน คนประเสริฐคนจนอย่างพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านเกิดมาในกองทรัพย์ท่านออกมาเลยทิ้งอย่างไม่เหลียวแลเลย ทิ้งเลย เถอะแล้วท่านก็มาอยู่กับคนจนมาเป็นคนจนตลอดพระชนชีพเลย ไม่ต้องหันหน้าไปใช้เงินทองพวกนั้นอีกเลย แต่พวกเราเนี่ยนะอย่างทุกวันนี้นักบวชพุทธเจ้า อย่างเถรสมาคมเนี่ยโอ้โหอยู่กับกองทรัพย์สินลาภยศ เป็นพระมหาศาลเหมือนอย่างยุคที่มันเสื่อมที่พระเจ้าท่านตรัส แต่ก่อนก็เรียกว่าศาสนาพราหมณ์ พราหมณ์มหาศาลพระเจ้าขึ้นมาตรัสรู้ก็เป็น มาเรียกภิกษุมาเรียกพระ มาเรียกทีหลัง เดี๋ยวนี้ก็เป็นพระอย่างเมืองไทยนี่แหละใช้คำว่าพระที่อื่นก็ไม่ได้ใช้คำว่าพระตาม ประเทศไทยเท่าไหร่หรอก เป็นพราหมณ์มหาศาล อย่างไทยก็เลยกลายเป็นพระมหาศาล คือพระที่มีทรัพย์สินเงินทอง มีลาภมียศมีสรรเสริญเสพสุขโลกียสุขสบายอย่างเทศสมาคมสบายกันทั้งนั้นนะ แย่งชิงกันไป หาทุกข์ใส่ตัวเอง ถ้าไม่หาทุกข์ใส่ตัวเองโอ้กินสบาย มีวิธีการมีพิธีการพิธีนั่นพิธีนี่พิธี ที่ไปแปลง ธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า มีพิธีทอดผ้าป่า มีพิธีทอดกฐิน มีพิธีทำทาน บริจาคทำบุญ ปิดทอง มีงาน ไอ้นนไอ้นี่ ถ้าเกิดทำให้คนมาทานมาบริจาคมาอะไรต่ออะไร เสื่อมเสียหมดเลยศาสนาพระพุทธเจ้า เป็นศาสนาที่เละเทะทำเห็นแก่ลาภเห็นแก่ยศ แล้วก็มาตั้งยศตั้งศักดิ์กัน แล้วก็หลงติดยศติดศักดิ์กันอยู่อย่างนั้นนะ แล้วก็มามีสรรเสริญ แล้วก็สรรเสริญผิดผิด สรรเสริญคนที่หลงละมีลาภมียศโก้เก๋มีอะไร แม้แต่ที่สุดมีความรู้ ความรู้ยังไม่สัมมาทิฏฐิ แต่ก็ไปสรรเสริญกัน ยกย่องกันเป็นคนมีความรู้เป็น รู้มากบางทีเป็นคนรู้มากเฉยๆ แต่ไม่ถูกต้องเท่าไหร่มิจฉาทิฏฐิ เช่นเข้าใจคำว่ากาย ก็ยังไม่สัมมาทิฏฐิ คำเริ่มต้นนะคำว่ากาย มีสภาพสอง มีภายนอกภายใน มีรูปมีนาม จะต้องมีสภาพสองสมมติมีรูปมีนามสัมผัส ถ้าไม่มีสภาพสองนี้ไม่ได้ศึกษาธรรมะพระพุทธเจ้าเลย ต้องมีสภาพสองนี้มีรูปมีนามและมีภายนอกภายใน ภายในของตนภายในของคนคือจิตวิญญาณ นั่นแหละตัวที่จะต้องปฏิบัติเรียนรู้ศึกษาจะต้องกระทบภายนอก กระทบทางตาหูจมูกลิ้น โผฏฐัพพะ คือกายกระทบทั้งหมด และจึงเกิดการเรียน นะเกิดการเรียนรูปนามแล้วก็เป็น อายตนะ คุณก็จัดการอายตนะของคุณเนี่ย อายตนะคุณจะต้องมีผัสสะมีเวทนาอยู่ในอายตนะ มีผัสสะมีเวทนา มีเวทนา แล้วก็อ่านอายตนะนี้ ทางตา จักขายตนะ ทางหูโสตายตนะ ก็เกิดการรู้รูปรู้นาม แล้วมันเกิดกิเลสไหม เป้าประเด็นที่จะปฏิบัติธรรมมันอยู่ตรงนี้ จะเรียนรู้อะไรไปได้เก่ง108เป็นปราชญ์รู้ภาษาบาลีรู้ภาษาความรู้ทางธรรม มาปฏิบัติตรงนี้อย่าไป หลงไหลอะไรเก่งรู้มากเกินเลยเอาเข้าเป้า ตรงนี้นะเป้าหมาย ชัดเจน ไม่ใช่เป็นนั่งหลับตาแล้วไม่มีตาหูจมูกลิ้นกาย นั่งมืดบื้อไอ้นั่นน่ะโมฆะเลย อาตมาไม่รู้จะพูดยังไงศาสนาพุทธที่มันเสื่อมไปเป็นเดรัจฉีนั่งเต็มป่าเหมือนพระเจ้าอุบัติขึ้นมา ก็เจอแต่คนเดรัจฉีเต็มป่านั่งหลับตา ท่านต้องมาค่อยๆฟื้นเพราะว่ายุคนั้นมันยังไม่เคยมีอะไรแล้วก็จะต้องกว่าเขาจะเชื่อ นี่พระพุทธเจ้าสอนมาแล้วนะนี่ 2,500 ปีมาแล้วแล้วมันเสื่อมตอนนั้นอาตมามารื้อฟื้นเนี่ย ยังไม่โง่ไม่เงยเลย ยังยึดมั่นถือมั่นยังบอกว่าโพธิรักษ์บ้ามาจากไหนเนี่ยมาพูดอะไรขวางโลกเขา ครูบาอาจารย์ตั้ง2 3 4 5 รุ่นเขาสอนกันมาเนี่ย เขาหลับตาเขาไปออกป่าเขาไป ไม่รู้เห็นอะไรจริง ไม่ได้รู้ครบ เขายืนยันว่าอย่างนั้นนั่นคือความถูกต้องว่ามันเป็นความดับความหมด มารู้ครบแล้วก็หมด นี่คือจุดสำคัญ รู้ครบทุกอย่าง และกิเลสหมดจากที่รู้ครบเนี่ย ฟังความนี้ชัดขึ้นไหม ไม่ได้หมายความว่าเราไปเบลอรถไม่รู้รอบไม่รู้ครบรู้รอบรู้ถ้วนรู้ครบเลยนี่ถ้าคุณมีปฏิภาณปัญญามีความเฉลียวฉลาดมีสติสัมปชัญญะ กว้างดีรู้สัมผัสอะไรก็โอ้ไวๆรู้หมด กิเลสเกิดเมื่อไหร่เกิดจากอะไร เรามีผลักมีดูดอยู่ในกิเลสอยู่ในสิ่งที่เกี่ยวข้องสัมผัสอันนั้นอันนั้น แล้วเราก็ ปฏิบัติได้ว่าเราไม่ได้ติดอะไรอะไรจะยิ่งจะใหญ่อะไรในโลกเราก็รู้ว่า อันนี้มันก็สำคัญนะราคามันแพง มันมีค่าในสังคมหายากเช่นมีทองคำ มีเพชรมีพลอย มีโลหะชนิดนี้ มีวัสดุชนิดนี้ หรือมีพืชพันธุ์ธัญญาหารชนิดที่มันมี ประโยชน์มี ดีมันเป็นคุณค่า เป็น อย่างเงี้ย มีธาตุอาหาร สมตัวของมันนี่บีทรูทไม่ใช่ของไทยด้วย หัว ผัก ที่เรียกกันว่าบีทรูท มันมี วิตามินมีเนื้อหาสาระของธาตุของอันนี้ตามที่มันมีเจริญดีมากเลยคนนี้ปลูกได้สมส่วนของความเป็นธาตุบีทรูท คนนี้ปลูกได้สมส่วน ไปเกี่ยวเอาไว้กับของไหน คนนี้ปลูกกะหล่ำปลี แม่กะหล่ำปลีนี่มันหัวแหลมๆจับคนเว้ย ฮะ ฮะ กะหล่ำหัวใจ อ๋อมีอย่างนี้ด้วยเหรอ อ๋อ ไม่เห็นแต่ ปุ่มไปกลมๆเป็นแป้น โตๆเป็นแป้นกลมๆแต่มันจะกลมทางแป้น อันนี้หัวใจ กะหล่ำปลีหัวใจ อาตมาก็เพิ่งได้ยินวันนี้ มันมีอย่างนี้ด้วยเนาะ แล้วมันก็รูปแบบนี้ด้วยเนาะ เอากะหล่ำหัวใจกับหัวใจวะ ไม่มีปัญหามีอยู่จริงนะก็เอารับด้วย ก็เอามาไว้ใช้กิน ใช้บริโภคเลี้ยงขัน เราก็รู้เราก็ทำว่ามีความสำคัญมีความจำเป็นที่จะทำแทนที่เราจะไปทำแฟชั่นแทนที่จะไปทำเดรัจฉานวิชาแทนที่จะไปเป็นสิ่งที่ ทำอะไรที่มันไร้คุณค่าของความยังชีพ ไร้คุณค่าของความยังชีพ นะ คุณไป เป็นนักเลง นะ คุม บ่อนคุมซ่องคุมอะไรต่างๆคุณก็ได้เงินมาเลี้ยงชีพ ขู่เข็นเขาได้เขายอมก็กลัว มันก็มีสิ่งนั้นเลี้ยงชีพแล้วมันดีหรือ เราก็ฟังเราก็รู้ว่าเอ้ยอย่างนั้นมันชัดเจนนะ หรือมันจะเอาดีขึ้นมากว่านั้นหน่อย หรือมันอะไรดีแท้ๆ อาตมาก็พูดมาหมดแล้วบรรยายมาจน จริงๆก็คือ เหตุปัจจัย ปัจจัยสี่ ข้าวผ้ายาบ้านอะไรเงี้ย เป็นเรื่องที่ คนขาดไม่ได้หรอก เอาละ ผ้าอาจจะ แต่ก็สังคมมันก็ต้องใช้ผ้านุ่งห่มบ้างแต่มันก็ไม่มีอะไรมาก ก็จริงๆมีนุ่งมีห่มกันร้อนกันหนาวกันแมลงสัตว์กัดต่อยกันอุจจาระ ก็มีพอสมควรแล้ว 4-5 ชุดใช้ได้จนตายนะที่จริงอ่ะ ใช่ไหม มันไม่ได้ขาดง่ายๆยิ่งทุกวันนี้นี่โอ้โหวิธีการสร้าง ผ้าสร้างวัตถุเป็นเครื่องอาศัยเป็นผ้านุ่งผ้าห่ม เก่ง เพราะงั้นมันไม่ได้ลำบากยากเย็นอะไรยิ่งทุกวันนี้นี่ มันจะ สำคัญต้องจำเป็นต้องกินต้องใช้ประจำกว่าก็คือข้าว ยารักษาโรค ก็เป็นโรคถึงจะต้องใช้ยา ไม่ได้เป็นโรคก็ไม่เห็นจะต้องใช้ยาก็เอาเขามีไว้ไม่ประมาท แต่ข้าวต้องกิน จึงเป็นหนึ่งในโลก ข้าว หรือ เอาละไม่กินข้าวกินเผือกกินมันกินอะไรก็แล้วแต่ข้าวก็มีเยอะหลายแต่ละถิ่นแต่ละที่ไม่เหมือนกัน อย่างเมืองไทยก็กินข้าวไรซ์เนาะกินข้าวไรซ์เป็นหลัก ที่อื่นก็กินข้าวอื่น ข้าวสาลีข้าวบะ อะไร ต่างๆนานาหลายอย่าง ก็พวกแป้งพวก คาร์โบไฮเดรต ก็มีความรู้กันไม่ได้ไม่มีความ รู้ยากรู้เย็นอะไร เพราะสิ่งจริงในชีวิตของคนเนี่ยรู้จักสาระ ที่จะอาศัย แล้วเราก็มีกินมีอยู่ข้าวมีกินดินมีเดินตะวันมีสองพี่น้องมีเสร็จ นอกนั้นเวลาเหลือแรงงานเหลือทุนรอนเหลือ เราก็เอามาทำงาน ผลิตสิ่งที่จำเป็นนี่แหละ อาตมาเน้นพวกชาวอโศก นะที่อยู่หอคอยงาช้างไม่ค่อยจะ ชอบลงกสิกรรม อยากให้ไปเป็นนักกสิกรรม ไปเป็นกสิกรกันให้ดีๆ ทำให้มากๆขึ้นมาเลยให้มันเหลือเฟือจนกระทั่ง ให้มันมีคุณค่าทำดีๆมีคุณภาพคนข้างนอกเขาเชื่อถือนะ ว่าพืชพันธุ์ธัญญาหารของชาวอโศกเนี่ยผลิตขึ้นมาเนี่ยคนใน ขณะนี้เมืองไทยนี่ก็ คิดว่า รู้กันไปกว้าง ไม่ใช่น้อยแล้ว สำหรับ ชื่อเสียงในเรื่องผลิต พืชพันธุ์ธัญญาหารเนี่ย ของชาวอโศกเนี่ย ตั้งแต่ไร้สารพิษและมีคุณภาพ ทาง เนื้อหาสาระของอาหารที่มีธาตุอาหารดี คืองาม กะหล่ำปลีก็งาม หัวไชเท้าก็งามวิตรูทก็ งามคำว่างามก็อาจพูดง่ายๆกินความว่า มันน่ากินแล้วมันก็จริงด้วย มันมีสาร อาหารมี สาระเนื้อหาของมันวิตามินของมัน เต็มดี ก็เป็นที่รู้กันทั่วไป ก็อยากให้ชาวอโศกนี่มาสร้างมาเป็นกสิกร ผลิตพวกนี้ให้มากที่สุด ชาติไหนเขาก็กิน ชาติไหนเขาก็ต้องรับ สิ่งนี้ ชาติไหนก็ต้องรับ เราดีเหมือนกันว่าเราไม่มี อุตสาหกรรมเลวร้ายคือสร้างอาวุธฆ่าคน เมืองไทยนี่ไม่มีอุตสาหกรรมเลวร้ายอาจจะมีบางที่ ที่จำเป็น กองทัพอาจจะทำบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ไม่ได้ทำกันยิ่งใหญ่จนกระทั่งมีชื่อมีเสียงมีความสามารถอะไร แล้วก็ไม่ไปทำแข่งเขาเลย จะต้องให้มันมีคุณภาพแรง เป็นอาวุธที่ร้ายเป็นอะไร ไม่ทำ อันนี้เป็นความเจริญเป็นความประเสริฐ เป็นความรู้ของมนุษย์ที่เจริญ พวกที่ยังโง่โง่เสื่อมๆอยู่ไปสร้างอาวุธร้ายแรงอะไร เขาไม่เข้าใจหรอกอาตมาพูดเรื่องว่าเขาอาตมาไปด่าเขา บางคนอาจจะบอก มันมีความจำเป็นนะต้องด่าก็ เราก็อยู่ในโลกเดียวกันยุคเดียวกันจำเป็นหรือไม่จำเป็น ก็เราก็ไม่ต้องสร้างเราประเทศเราอยู่รอดไหม ไม่ได้สร้างเก่งเท่าเขาไม่ได้สร้างอย่างเขา ก็อยู่รอดอยู่อาจจะ เผื่อต้องมีกองทัพก็ต้องอาศัยบ้าง แต่ไม่เห็นจะได้ไปจริงไปฆ่าไปแกงไปใช้อะไรเก่าเก็บ เสร็จแล้วก็พังทิ้งไปเยอะแยะสูญเสียไปปีหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่ ทุกวันนี้ก็ เข้าใจขึ้น แต่ก็ยังแหม ผู้ที่ยังไม่เข้าใจเป็นทหารเป็นอะไรก็จะต้องมีอาวุธทันสมัยต้องใจมากๆดีใจ แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้อะ ไม่จำเป็นอะไรเท่าไหร่ อาตมา อยากจะให้ผู้บริหารประเทศ ใช้คำว่าประเทศไทยเลย พยายามจะทำอะไรให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็นกลาง ไม่ต้องไปคำนึงถึงสงครามเขาเลย เขาจะมาฆ่ามาแกงก็ฆ่าแกงไปเลย ประเทศไทย นะใครเขาจะมายึดมาริบเพราะว่ามันไม่มี ความสามารถในทางการทหารในการยิงการรบการสู้ ใครจะมาฆ่าแต่ให้มาสร้างอาหารเนี่ย แล้วทำอาหารแพร่ไปทั่วโลก ขายให้ถูก แจกได้แจก เมืองไหนประเทศไหนที่เขายากจนเขาควรจะได้แจก เอานโยบายอย่างนี้จริงๆเลยเนี่ย ตั้งต้นตั้งแต่วันนี้ไปเลยทำความเข้าใจในทิศทางที่อาตมาพูดเนี่ย นักบริหารประเทศทั้งหลาย จะเป็นนัก การเมืองนักรัฐศาสตร์นักรัฐศาสตร์นักเศรษฐศาสตร์ นักสังคมศาสตร์ใดๆทำความเข้าใจให้ได้ ให้มาเป็นกสิกร เมืองไทยเป็นโซนที่ปลูกพืชปลูกผักปลูกพันธุ์ธัญญาหารได้ดีที่สุดแล้ว ใน โลกอะโลกมันเป็นนี่แหละเมืองที่ทำได้ นะหิมะไม่มี เย็นฝนมีพร้อม ทำได้ดี เย็นพืชพันธุ์ธัญญาหารงามพอสมควรเลย แล้วก็มีความร้อนพืชพันธุ์ธัญญาหารที่ชอบความร้อนมีเยอะ ปลูกได้ตลอดทั้งปี ทำให้งามให้มากให้เหลือเฟือและเป็นสินค้าหลัก ไม่ต้องขายแพงเลยและเราก็มาศึกษาธรรมะพระพุทธเจ้า ชีวิตไม่จำเป็นต้องรวย ชีวิต ได้แจกจ่ายเกื้อกูลผู้อื่นได้มากๆมันก็ไม่รวยหรอกนั่นแหละไม่ต้องรวยแต่มีแจกผู้อื่นมากๆมีสะพัดให้ผู้อื่นได้มากๆมากๆไม่ต้องรวย ดูที่ว่ามันจะมีชีวิตรอดไหม คุณว่ารอดไหม ยิ่งใหญ่ด้วย เป็นผู้ให้แก่โลก เป็นผู้มีประโยชน์คุณค่าแก่โลกคนจะเข้าใจไหม ชาติประเทศอื่นๆที่ไม่มีลัทธิอย่างที่ไทยเราที่กำลังพูดเนี่ยเขาก็จะเข้าใจไหม เข้าใจใครจะมาทำลาย เมืองไทยจะเป็นเมืองพลาธิการ ถ้าเรายิ่งเก่งทางด้านสุขภาพอีก ก็เป็นทั้งพลาธิการทั้งอาหารและกาชาด ของโลก มีนโยบายสร้างประเทศให้เป็นอย่างนี้ได้ไหม มันสมควรทำนะ แม้แต่ วิธีการรักษาแบบไทย ก็แพทย์แผนไทยแบบไทยนี่ให้มันเจริญจริงๆเลย ก็ใช้พืชพันธุ์ธัญญาหารเป็นหลักนี่แหละ พัฒนาสิ่งนี้ให้เป็นหลักใหญ่เลย ประเทศชาติจะยิ่งใหญ่ ไม่ต้องไปแข่งเขาหรอกอย่างที่เขายังไม่เข้าใจถึง จุดสำคัญของประเทศนะ เอาอันนี้ให้ยิ่งใหญ่ เจริญอย่างนี้ และสำคัญไม่ต้องรวย ไม่รวยนี่แหละชาติอื่นก็จะได้ไม่ริษยาชาติอื่นก็จะไม่มาปล้นไม่อยากได้ ไม่อยากได้เพราะมันจนน่ะ ประเทศจนๆก็ไม่อยากจะไปทำอะไรหรอก แต่มันก็จะมีสิ่งที่เขาอยากได้เหมือนกันเพราะว่า พื้นดินของเราอะไรของเรามันเป็น มีทรัพยากรน่ะ พืชพันธุ์อาหารมากอะไรต่างๆมากแต่มันมากอยู่ที่คนนะมันไม่มากอยู่ที่ดิน ดินถ้าไม่มีมันก็ขึ้นแต่หญ้าแห้วหมูมันขึ้นแต่อะไรแต่พวกนี้มันไม่มีพวกนี้ให้กิน ใช่ไหม มันก็ต้องคนนี่แหละสำคัญ นะ เมื่อเราก็เป็นคนที่สร้างสิ่งที่มันสำคัญนี่ให้แก่โลก ไม่ใช่แค่ประเทศชาติ ถ้า ทีนี้สมมุตินี่จะสมมุติความเป็นไปไม่ได้หรอกนะแต่จะสมมุติเล่นๆสมมติว่าเมืองไทยในสร้างพืชพันธุ์ธัญญาหารมากล้นเลย เสร็จแล้วก็ไม่ต้องขาย แจกเลือกแจกเลยประเทศต่างๆแจกไปเฉยๆเพราะเราสร้างพืชพันธุ์ธัญญาหารมาเรามีกินไหม อยู่ได้ยัง ก็อยู่ได้แล้ว เพราะงั้นเราก็แจกไง มันเหลือเฟือก็แจกแล้วมีชีวิตสร้างแล้วก็แจกไงแล้วก็กินที่เราสร้างขึ้นมากินใช้เนี่ย ขายบ้างนิดๆหน่อยๆพอจะมาซื้อของที่จำเป็นสำคัญขาดที่เราสร้างไม่เป็นสร้างไม่ได้ เราอาจจะต้องใช้สื่อสารใช้เครื่องมือพวกเทคโนโลยีต่างๆที่เราไม่ได้ ไม่เก่งไม่เป็นใช้บางทีรถราอะไรต่างๆนานา มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่เป็นทีเดียวทุกวันนี้ในเมืองไทยก็จะ พวกโรงงานจะสร้างรถ เมืองไทยเองเจ้าของรถยี่ห้อของไทยเลยไม่มีนะ รถยนต์เนี่ยยี่ห้อที่ของไทยเลยไม่มี อะ มีรถตุ๊กๆเหรอ ตุ๊กตุ๊กก็ไม่ได้สร้างเครื่องยนต์เองหรอกไม่ได้หล่อไม่ได้ผลิตเองอาศัยอะไรอาศัยอะไรของคนอื่นเข้ามา ประกอบ ไม่ได้เป็นโรงงานที่บด เองเลยไม่ใช่ นะ โรงงานหล่อตั้งแต่ อุปกรณ์ต่างๆของตัวเองหมดมาเลยไม่ได้เป็นโรงงานสมบูรณ์แบบงั้นไม่ได้เป็นเมืองไทยไม่ได้เป็นพวกทางอุตสาหกรรมพวกนี้ไม่ได้เป็น เอาดีทาง กสิกรรมเนี่ย อาตมาไม่พาดพิงไปถึงปศุสัตว์ไม่พาดพิงไปถึงประมงเลยนะ แต่เขาก็ต้องทำไปตามประสาอาตมาไปห้ามเขาไม่ได้หรอก แต่อาตมาไม่ส่งเสริมมันเป็น เรื่องของวิบากเพราะศาสนาพุทธมันเป็นเรื่องไม่จำเป็นจะต้องไปกิน เนื้อสัตว์ไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับสัตว์ไม่ต้องไปกินปูกินปลาอะไรไม่ต้อง อย่างพวกเราเนี่ย ก็กินแต่พืชพันธุ์ธัญญาหารเนี่ย สบายอายุยืนด้วย เขายืนยันว่าอายุยืนด้วย นะ